ความหมายของความขัดแย้ง ความขัดแย้งหมายถึงความแตกต่างกันอย่างตรงกันข้าม ตามธรรมชาติยังมีความขัดแย้ง เช่น พระอาทิตย์ตรงข้ามพระจันทร์ ความขัดแย้ง เพศชายตรงข้ามกับเพศหญิง ในงานศิลปะควรมีความขัดแย้งเพื่อให้ผลงานไม่น่าเบื่อ เช่น ขัดแย้งในเรื่องของเส้น การขัดแย้งด้วยเส้นโค้งและเส้นตั้ง การขัดแย้งทัศนธาตุของสี สีเขียวตรงข้ามกับสีแดง การขัดแย้งด้วยรูปร่างสองมิติที่มีความละเอียดกับรูปร่างที่แบนราบ การขัดแย้งด้วยรูปทรง รูปทรงสามมิติเรขาคณิตกับรูปทรงเหมือนจริง การขัดแย้งด้วยน้ำหนัก น้ำหนักขาวและน้ำหนักดำ การขัดแย้งด้วยพื้นผิวที่หยาบและพื้นผิวที่ละเอียด ผลที่ได้จากการขัดแย้งคือการสร้างจุดเด่นและความไม่น่าเบื่อจืดชืดในงานศิลปะ ตัวอย่างผลงานองค์ประกอบศิลป์ที่มีความขัดแย้งด้วยน้ำหนักสีขาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างของการขัดแย้งในรูปทรงมีชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับรูปทรงไม่มีชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างในการสร้างจุดเด่นด้วยความขัดแย้งด้วยรูปทรงมีชีวิต สรุปความขัดแย้งคือความแตกต่างกันอย่างตรงข้าม แต่การลดความขัดแย้งจะทำให้ผลงานศิลปะเกิดเอกภาพ และผลงานศิลปะควรมีความขัดแย้งอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างจุดเด่น และทำให้ภาพมีความเป็นเอกภาพ